สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Ozonic Channel วันนี้เรามาเล่นเกม Blox Fruits นะครับ แล้วก็เข้าเป็นเลือกประจบสลัดครับ ส่วนเลือกประจบสลัดแล้ว แล้วฉันจะเมื่อกี้ผมมาหาผลที่นี่แป๊บนึงนะเพราะมันจะมีผลเกิด ตรง นี้ครับ กับตรงนี้ นี่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมต้องย้ายเซิร์ฟแต่ผมขี้เกียจย้ายแล้วอ่ะ ผมไม่ย้ายดีกว่าโว้ คนนี้เขามีอะไรนะครับ ผมไม่สนใจว่าเขาจะมีอะไรแต่ผมจะ warp ไปที่เกาะตัวเองแล้ว warp ต่อหน้าเขาเลยครับ ไปหน้าเพื่อน warp ต่อหน้าเลยเลยโอเคครับ มาที่เกาะ แมกมาวิลล่าครับ เข้าไปที่ รับ quest กลายเป็นอันนี้นะครับแล้วก็ ไปจัดการพวกตัวที่มันอยู่ตรงภูเขานี้นะครับ เดี๋ยวขอ เก็บเอ้า ตกครับ ขึ้นมาครับอึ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 บ นะครับแล้วก็วู้ จะจัดการทั้งตัวนี้ครับ รับ quest เลยครับตอนนี้ผมมีขาวดำแล้วนะ ผมมีขาวดำแล้ว นี่ใช่ขาวดำ ย่า เอือ ลืมเปิดฮาชิครับเลยมันตีไม่เข้า ผมลืมเปิดฮาชิ ไม่รู้เหรอว่าผมลืมเปิดฮาชิ ผมลืมอ่ะผมลืม เปิดฮาชิ ขาวดำ โอ้ ขาวดำ นี่แหละ ครับไอ้ผลน้ำแข็งครับ น้ำแข็งผลน้ำแข็งครับ ครับบูม พลัง น้ำคือน้ำแข็ง พลัง ขาวกระโดดโอ้มันจะเอือ ครับ แล้วก็ผมจะ เมื่อกี้เสียงแม่ผมนะ เมื่อกี้เสียงแม่ผมขอโทษ แม่ผมกำลังจะไป ดูเนี่ย ดูรถครับ เลยแม่ผมพูดเสียงดังหน่อย ไม่เป็นไรครับ โอ้ลืมเปิดฮาคิครับโอ้ตกใจหมดเลย เมื่อกี้ผมลืมเปิดฮาคิ โอเคครับ ผมยังเปิดฮาคิทันอยู่ครับ พลังแช่แข็ง เลื่อนมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วทุกคน ไป หาน้ำแข็ง สายฟ้าน้ำแข็ง ขาดำ ขาดำสุดโหด ตูม ตีหมัด205ไปเลย นะครับแล้วก็ เราจะได้ไกลโอเคครับ ปืน อันเดอร์2ปืนอันเดอร์1โอ้ โดนมันยิงใส่ด้วย ไปได้ไปได้ไปต่อเลยไปต่อเลย ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมสู้อยู่แล้วมันกลับมาเหมือนเดิมมากเลย อ้าวลืมเปิดฮาคิครับ อะไรก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับโหเอื้ออีกแล้วครับ วู้ ไม่ได้ ขอน้ำแข็งสุดยอดเอื้อโดนไป ครับ พูหมอบโดน แม่ผมจะไปดูมอเตอร์โชว์ครับเอื้อ เสียงพ่อครับอันนี้ iPad พ่อผมนะ ที่ผมเล่นอยู่ ผมฟาร์มมาถึง เลเวล300แล้ว ทุกคนไปดูคลิปล่าสุดได้นะครับ ที่มันเป็นแบบผมเลเวล325แล้วก็จัดการพวกตัวนั้นครับ แล้วมีคนพิมพ์ว่า เลเวลพี่กากตอนนั้นผมโมโหมากเลย เลเวลพี่กากผม อะก็ยังฟาร์มอยู่นะครับพอผมได้ยินคำนี้ปุ๊บผมเล่นต่อให้มันเยอะเลย แล้วผมก็จะพลังน้ำแข็งไฟฟ้าเอื้อ ผมสวนมันมันก็สวนผมกลับ เป็นไงล่ะ มันฉลาดนะครับเพื่อน ฉลาดครับเอื้อ ไม่โดนครับอันนี้ตีโจมตีระยะใกล้โจมตีระยะไกลต้องหลบนะครับเพื่อน โจมตี เฮ้ย อึ๊บเอาอาจจะเอา อาจจะ ทุกคน ถ้ามันเฟือเลือดนี่คือผมจะตบหน้าตัวเองทีหนึ่งเลย ผมยังเล่น Blox Fruits ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยครับมัน ผู้คนอาจจะเป็น โลก2โลก3เวลตันแล้วใช่ไหมแต่ผมเพิ่งเลเวล300เองอะทุกคนนี้ดูดิ ทำไมเมื่อกี้เอา เมื่อกี้ค้างครับ เมื่อกี้เท้าไม่ขยับโอ้ยโจมตีระยะไกลนะเพื่อน รับ quest เสร็จแล้วครับ แล้วมันก็จะไม่เกิดใหม่แล้วเลยผม ก็จะแล้วชีวิตคลิปนี้จบไปเท่านี้ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับผมจัดการพวกตัวสีแดงตอนนี้ผมขอไปรับ quest ที่อยู่ข้างหน้าผมครับ จะไปจัดการพวกตัวสีแดงก่อนครับแล้วก็ผมจะไปรับ quest ก่อน ครับ คลิปนี้ใช้เวลาทำ เกือบนานนะครับ แต่ก็ไม่ได้มานานมากนะครับ เพราะว่า พ่อผมไปส่งแม่ไปดูเรื่องรถ HRV เลยคลิปนี้ก็จะยาวนะครับ เพราะว่าไม่มีใครบังคับให้ทำคลิปสั้นแล้วเป็นกันนะครับ <laughs> ต้องขอบคุณแม่นะครับที่จะไป ไปรถแข่ง มันสามารถว้ามาหาเราได้เลยนะ ไป ว่าตัวนี้กระจอกกระจอกครับทุกคน ตัวนี้ก็กระจอกกระจอกครับ กระจอกกระจอกครับ กระจอกแม่ เกือบตายก็ทุกคน เมื่อกี้ผมหายใจหมดเลย เมื่อกี้ผมเกือบตายเลยอะ ถามว่ามันจะไม่เกิดใหม่แล้วมาหาผมโอเค แล้วก็รอให้พวกนั้นมันเกิดอีก4ตัวนะครับ ตัวนึงด้วย นะครับรอให้มันเกิด มันอยู่บน เฝ้ามองดูอย่างดี ผมบีดบล็อกได้นะ รู้ไหมทำไมผมถึงเก่ง Blox Fruits 3ทำไมผมถึงมาเลเวล300นี้ได้ เพราะผมไปดูคลิปต่างๆมา ก็ ให้ทุกคนก็ฝากทุกคนไปกดติดตามช่อง พี่ชิคกี้แอนด์เอ็นเจ Blox Fruits ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องอื่นของเขานะเขามี3ช่องนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องเขาด้วยนะครับ รวมถึงช่องผมด้วยนะใช่เปล่า ตอนนี้ช่องผมมีผู้ติดตามน้อยมากเลยรู้ไหมแค่ 2,000 ไม่กี่คนนะครับ นี่เงินผมแสนแล้วนะ รู้ไหม คนอื่นอ่ะผมซื้อนู่นซื้อนี่อ่ะแล้วคนอื่นอ่ะจริงๆเกาะนี้มันต้องมี1 ล้านเบลีแล้วนะแต่ผมมีแค่100,000ทุกคนคิดดูดิผมเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่สุ่มผลอะไรพวกนั้น ผมอยากตบหน้าตัวเองนะตอนนี้ผม แล้วก็ไปจัดการพวกนี้นะครับผมขอดูพวกนี้ก่อนว่าพวกนี้ดีไหม พวกนี้น่าจะไม่ได้เรื่องนะครับถ้าผมคิดได้ ดู เดินตี อะไรอย่างนี้ครับ วิธี ถ้าใคร ทุกคนครับ จะบอกว่าผมอ่ะ กินผลน้ำแข็งแล้วทุกคนอาจว่า ผมสุ่มผลได้ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่นะผมซื้อมานะผลน้ำแข็งอ่ะ300ไม่ใช่350,000เบลีนะ ก็ขอให้ราคาทุกคนถึงนะครับ350,000เบลีนะครับ ผลน้ำแข็ง ผมว่า คุณทุกคนไม่ต้องซื้อผลน้ำแข็งหรอกครับไปซื้อผลแสงดีกว่าเยอะ หกผลแสงราคา650,000 เบลีนะครับ ก็ ผมว่าผลแสงอะดีกว่าผลน้ำแข็งเยอะเพราะว่าตีเร็วกว่า2 เท่าเลยนะ ตีเร็วมากและ skill ก็ดีกว่าด้วยครับทุกคน ผมไม่เข้าใจอ่ะมีครั้งหนึ่งที่ผมมาสุ่มได้ผลแสงแล้วผมไม่รู้ทำอะไรแล้วอยู่ๆผมก็อยากได้ผลนี้ขึ้นมาเลยผมไปซื้อผลนี้แล้วกินแล้วพอมารู้ที่หลังคือ ผล ผลแสงดีกว่านะครับคือผมอึ้งมากผม ตอนนั้นผมจะบอกว่าผมตบหน้าตัวเองเลยนะ ผมไม่ได้เรื่องเลยอะผมเผลอทำอ่ะผมรับ quest ผิดครับผมจะรับ quest อันที่2นะครับได้ 8,500 เบลีเลยนะครับนน แต่ที่ผมจัดการบอสอันแรกครับ ได้ประมาณ 10,000ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ 15,000 เบลีครับเยอะไหมครับ ตอนนี้ผมมีแค่118,000เองครับ น้อยจังเลยครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องซื้อนู่นซื้อนี่ แล้วก่อนผมว่าผมกินผลที่สุ่มได้หมดแล้วใช่ไม่ใช่ครับผมเก็บไว้แล้วมันก็มีเยอะแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ในช่องเก็บสมบัติผมแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมผมฆ่าไปแล้วนะเมื่อกี้ทุกคนเห็นแต่ผมไม่มีผ้าคลุมหมวกมันดูดิ ผมไม่รู้นะเรื่องนี้แต่นี่ผมจะไปที่สมบัติ8ผมมีผลที่สุ่มมาได้8อันนะครับ ก็คือผลกากาหมดเลยอะ ยกเว้นผมผลเฟรมกับผล dark นะครับราคา500,000กับ250,000ที่เหลือก็เป็น ผลบาร์กี้ผลสปินผล smoke ผล bomb แล้วก็ผลสปริงแล้วก็ ผลสปริงแล้วก็ผลอะไรสักอย่างที่ผมอ่านไม่ออก แล้วก็ไปที่อันนี้นะครับ นี่ ผมโมโหคนนั้นมากเลยที่ ว่าไปดูคลิปล่าสุดนะครับว่าให้มันดูได้เถอะนะครับทุกคน คือ ผมมาโมโหคนมากที่ผมเล่าไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมว่าที่มีคนบอกว่าผมเล่นพี่เลเวลกากใช่ไหมผมโมโหมากแล้วผมจะเล่นให้เนี้ยเลเวลตันเลย ผมไม่เข้าใจว่าผม จะต้องไปโลก2โลก3โลก4โลก5โลก6อะไรไม่ใช่ครับล้อเล่นมันมีแค่โลก3ฮะ quest ใหม่ผมพร้อมแล้วไปเกาะไหนอ่ะผมไม่รู้อ่ะไปเกาะไหน <laughs> quest ใหม่พร้อมแล้ว quest ใหม่พร้อมแล้วผมดีใจมากเลยที่ต้องออกไปจากเกาะนี้แล้ว ผมพูดภาษาอีสานนะครับ นี่ผมจะนับให้มันนำไปนะครับ โอ้โห 1,000 เลยเหรอเพ่ 1,379 เมตรโอ้ my god หันไปดีกว่า เรือเร็วๆ 1,000 เบลีถูกต้องโอ้เรืออะเรือเล็กแค่นี้เหรอ ไม่เข้าใจอ่ะ ได้เวลาไปแล้วครับได้เวลาไปแล้วครับ โอ้ยผมเบื่อ นั่งขับเรือไปอ่ะผมไม่ชอบ มา ผมว่าผมยังไม่ขอร้องให้มันไม่ใช่เกาะใต้น้ำ ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่เกาะใต้น้ำนะ ถ้ามันใช่เกาะใต้น้ำผมจะบอกพ่อว่า ให้ลบเกมโลถ้าผม ให้ลบเกม Roblox ทิ้งเลยนะถ้ามันเป็นเกาะใต้น้ำอ่ะ แต่ผมไม่ควรทำแบบนั้นหรอกมั้ง ถ้าผมพลาดตายอีกที ผมอ่ะ จะต้องกินผลบากี้ครับซึ่งผมไม่ชอบผลนี้มาก ผมไม่ชอบผลนี้ถ้าผมตายผมจะตบหน้าตัวเองทีนึงแล้วก็กินผลบากี้นะเพราะตอนนี้ผมมีเนื้ออยู่1ผล น้อยปะล่ะครับทุกคน น้อยมากเลยอ่ะ แต่ทำไมเรือนี้มันขับช้าจังเลย เพราะว่าเรือนี้มันขับช้านะ โอ้โห my god เยอะกว่า อันที่ผมซื้อผลนี่ครับ คือเกาะข้างหน้าผมเห็นไหมแต่ไม่ใช่เกาะนี้นะครับที่ผมจะไปเกาะหลังอันนี้อีก750 เมตร ว้าวเลยใช่ไหมครับทุกคน ผมต้องไปถึงให้ได้ ผมไม่รู้นะว่าพอถึงไปผมจะจบคลิปนี้หรือเปล่าเพราะคลิปนี้มันนานแล้วอ่ะ50 นาทีผมจะลงไม่ได้แล้วนะ ผมต้องให้ไปถึงให้ได้เลย นี่ครับ ไปเลยครับ ผมว่าไม่ถึงแน่เลยผมว่าคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอเพียงจบเท่านี้ครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ไปกดติดตามช่องรอนบีด้วยนะครับ ได้มาจากช่องนี้เหมือนกันบ๊ายบายครับทุกคน เอาละครับ
ส่วนต้อง